ได้
อุ๊ยอ้าว มาตอนไหนครับ
มาเมื่อกี้ค่ะมาเมื่อกี้
ไหนลองพูดใหม่นะครับ
มาเมื่อกี้ เพิ่งมาเมื่อกี้ครับ
ไม่ไหนมาครับ มาไวจัง
ฮะ เมื่อกี้อยู่กับพวกพี่สาวครับ
อืม เสียงเปลี่ยนไปหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่สบายนิดหน่อย มันแปลกไหมคือเสียงไม่ค่อยสบาย
อืม
เออเข้าใจเธอแบบเนี้ย พี่แจ๊ค
ครับผม
<laughs>
อ๋อเมื่อกี้ยินคิดอะไรเพลินไปหน่อยครับ ทีขอกินข้าวก่อนนะครับ
โอเคครับ
หิวข้าวมากเลย
บอกเขายังไงดีอ่ะ
ค้อนมีไว้ทุบใช่ไหมครับผม
ทุบทุบ ทุบ ครับ
เป็นไงบ้างครับ อืมไม่สบายเป็นอะไรอ้าว
สบายดี <laughs> ไม่สบาย
อ้าวไหนบอกสบายดีครับ
ไม่ถือว่าสบายดีแต่ว่า <coughs> ไม่สบาย
คืออะไรครับหมายถึง
ก็โอเคแต่ว่า <laughs> ไม่สบาย
อ๋อ
หมายถึงมี
ไปไหนมาบ้างครับ
เป็นไข้ ไม่ได้ไปไหนเลยเขาไม่สบายก็เลยนอน
สามวัน อืม
แล้วพี่เป็นไงบ้างทำงานเหนื่อยไหม
สบายดีครับชิว
หนอ ไม่เหนื่อยเนาะ
ๆอือฮึ
วันนี้
วันนี้ อะ เอาก่อนเลยครับ
ไม่เป็นไรเขาพูดกันเลย
พูดก่อนเลยครับ
<coughs> พูดกันเลย
พูดก่อนเลยครับ
วันนี้ วันนี้ให้ทายวันอะไร
มันพฤหัสครับใช่ไหม
ก็ใช่ครับ
วันพฤหัส
วัน
วันนี้เหรอครับวันพฤหัสที่12มิถุนายน
อืม
หืม
วันนี้ วันเกิดหนูอวยพรให้หน่อยได้ไหม
หืม
วันนี้วันเกิด
วันนี้วันครูไม่ใช่เหรอครับ
ก็ใช่แต่ว่ามันตรงกับวันเกิดหนูไงวันนี้เลย
โอเคครับเดี๋ยว วันครู จะให้ทำอะไรครับจะให้เอาพานมาเหรอครับ หรือว่าไงิ
วันเก ด
มันเกิดใครครับ
วันเกิดหนู
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อ้าว ก็บอกนี่ไง
ทำไมเพิ่งมาบอกอะครับ
ก็ไม่ได้เจอกันจะบอกตอนไหน
อ้าวแล้วอาทิตย์ที่แล้วไม่เจอเหรอครับ
อาทิตย์ที่แล้วเจอวันเดียวไง
แล้วทำไมถึงไม่บอก
เอ้าตอนนั้นวันเกิดพี่พี่ก็ยังบอกวันนั้นเลย
สาบานถ้าไม่รู้
สาบาน
สาบาน
ได้โอเคจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมโอเคได้งั้นก็สาบานเหมือนกันสิว่าไม่รู้อะ
อะไรครับ หนีทำไม
<laughs>
หืม
โอเคจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรครับ
ไม่นับนี่
ก็แค่ถามว่า สาบานไหมว่าไม่รู้จริง
ไม่รู้
ๆอ๋อโอเคครับก็แค่นั้นเองแล้วจะเดินหนีทำไมครับ หึ
ไม่ใช่ไม่ได้เรื่องนี้
ก็แค่ตอบว่าไม่รู้แค่นั้นเอง
ไม่รู้ค่ะไม่รู้
อืม รู้วันนั้นเลยเหรอรู้วันเกิดเลยเหรอ
ครับ ไม่นับนี่ พี่แจงทำทีนี้ ไม่สาบานนะถ้าสาบานก็ตุยฟรี
วันเกิดเหรอ
ใช่
อยากไปไหนไหมครับ
ไปบนเขานู้นกันไหม
เขาไหนครับ
นู่นเขานู้นอะ
ได้ครับได้ได้ เดินไปเหรอครับ
ขับรถสิครับ
อันนี้เดินมาเหรอครับ
นี่รถอยู่นู่น
โอเคครับ อ๋อ คันนี้ไม่ใช่รถผมอะ ไปคันนู้นดีกว่า
เอา รถ แล้วใครเอามาจอด
เดินมา ไม่รู้ครับเดินมา สภาพของผมคงไม่มีรถอะไรแบบนั้นหรอกครับ
ก็มีได้ไม่ใช่ว่าไม่มีซะหน่อย ใช่ไหม เดี๋ยวก็มี
ป่วยนานหรือยังครับ
อะไรนะครับ
ป่วยนานหรือยัง
ประมาณ2-3 วันค่ะ
อืม
แต่ว่าใกล้แล้วใกล้ใกล้หายแล้วมั้ง
กินข้าวกินยาบ้างหรือยังครับ
กินไปแล้ว อันนี้หนูกินยาไปเม็ดเดียวเองอะเพราะหนูไม่ค่อยกินข้าวอ่ะคุณดู
วันนี้อยู่ด้วยครึ่งชั่วโมงนะครับ
โอเคครับ
ผ่านมา10 นาทีแล้วครับ
ไม่ให้สักนิดนึงเหรอโอเค วันเกิดนะไม่ให้สักนิดนึงเหรอ เออ ไม่เป็นไร นะเจเจ ห้ามงอแงนะ ไม่แล้วทำไม หมอกลงอ่ะมันอุ๊ย โอเคจำได้ละ
ฝนตกครับใช่ไหม
ใช่ ตรงนี้ใช่ไหมใช่แหละ นะ หนู ใครวะ
ฮัลโหลครับ
เอ้ย ครับ
ไอ้คืออันนี้คุณอยู่ไหนครับเนี่ย
ฮะใครอ่ะ ใครวะเนี่ยโหล
อันนี้ใช่เจเจโกเลดี้หรือเปล่าครับ
พี่ครับยังไม่ว่างอะตอนเนี้ยโทษนะ ใคร
<laughs> ทำไมต้องเป็นตอนนี้พี่อุตส่าห์มาหาเนี่ย
พี่เป็นใครอ่ะ ไม่ว่าง
เจ
เออเดี๋ยวค่อยอุ้ย เนี่ยพี่แม่โทรมา ขับรถอยู่
โอเคโอเคว่างแล้วบอก
เออ
เออ
<laughs> แค่ตกใจอ่ะ มันมาให้หมดเลย <laughs> แข็งแตก <laughs> ไม้หมดเลย พอมันไม่มีอะไรทำแล้วก็เลยมาเนาะอุ้ย
อืม
ครับ
เสียงใครครับเมื่อกี้
ฮะ เสียงใครครับ
อ้าว
เสียงหนูไหม โอ้ยแล้วมันอยู่ตรงไหนนี่ อืม
หาอะไรครับ
หาภูเขาที่เราเคยไปด้วยกัน
ข้างบนครับตามทาง เสียงใครนะเมื่อกี้
เสียงหนู
หืม
เสียงหนู เฮ้ยไม่หลุดหรอกไม่มีหรอก เสียงหนูเองหนูคุยกับพวกพี่ๆแบบนี้ปกติ โอ๊ย นี่ไง ฝนตกอีกแล้ว